สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักกับต้นไม้ประดู่ป่านะครับ วิธีการเอาตัวรอดของต้นประดู่ป่านะครับ เขาเก่งมากนะครับ เขาสามารถอยู่ทั้ง สะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับ น้ำท่วมก็ไม่ตาย ฝนแรงก็ไม่ตายแรงมากๆก็ไม่ตายนะครับ วิธีการเอาตัวรอดเขาก็คือ ถ้าเกิดว่า สมมุติว่าไม่มีน้ำนะครับน้ำแล้ง ไม่มีน้ำ วิธีเอาตัวรอดเขาก็คือเขาจะทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยดู ไม่มีใบสักใบครับ เขาสลัดใบทิ้งหมดเลยนะครับ เพราะเริ่มเข้าหน้าแล้ง จุดตรงที่ไม่มีน้ำให้นะครับ เขาจะสลัดใบทิ้งหมดเลย ทีแรกก็นึกว่าเขาตาย พอถึงเวลาเขาก็จะแตกยอดนะครับ เนี่ยต้นยังเขายังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ เนื้อยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับแต่ ต้นลำต้นเหมือนกับต้นไม้ตายไปแล้ว ไม่ตายนะครับเขาสลัดใบทิ้งเฉยๆพอได้ฝนปุ๊บยอด พุ่งเลยนะครับ เนี่ยแต่ละต้น ก็ดู ตำแหน่งที่น้ำไม่ถึงนะครับ เขาจะใช้วิธีเอาตัวรอดด้วยการสลัดใบทิ้งนะครับ แต่ละต้น หน้านี้ประดู่ แล้วก็เป็นหน้าที่เขาผลัดใบด้วยแหละ พอเขาผลัดใบปุ๊บ ถ้ามีน้ำเขาจึงจะแตกยอดนะครับ ถ้าไม่มีฝนเขาก็จะอยู่เงี้ย แต่ไม่ตายนะครับ ลำต้นไม้ ลำต้นเขาจะแกร่งเลยนะครับ เหมือนต้นไม้ตายเลย แต่จริงๆแล้วไม่ตายนะครับ ขุดดูยังเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็คือต้นประดู่ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ที่โหดนะครับ ไม่แห้งแล้งก็ น้ำท่วมอะไรเงี้ยสามารถเอาประดู่ลงได้ครับ ไม่ตาย น้ำท่วมก็ไม่ตาย ตรงนี้น้ำท่วมนะครับนี่หน้าน้ำก็น้ำลึกมาก หน้าแล้งก็แล้งมากๆนะเพราะ พื้นที่ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ นะก็เลยเอาประดู่ลงปรากฏว่าได้ผลนะครับ ประดู่ไม่ตาย นะนี่ก็คือส่วนใหญ่เป็นประดู่นะครับมีต้นไม้อื่นแซมบ้าง อย่างตะเคียนทอง ตะเคียนทองนี่เขาจะทนตอนมีน้ำนะครับ ฝนตกน้ำท่วมไม่เป็นไรขออย่างเดียวอย่าท่วมยอดครับ ไม่ตาย แต่ถ้าแห้งนะแป๊บเดียวตายครับ ตะเคียนทองนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เอา วิธีเอาตัวรอดของต้นประดู่นะครับมาฝากเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ